โอ้โหเนี่ยเส้นขาวๆเนี่ยหนวดมังกรเนี่ย ไหนไปไหนแล้วอ้าวมันหายไปแล้ว
หายไปไหน
นี่หายอยู่บนปากเดมี่เนี่ยหนวดมังกรเนี่ย โอ้โหเนี่ยเส้นขาวๆเนี่ยหนวดมังกรเนี่ย ไหนไปไหนแล้วอ้าวมันหายไปแล้ว
หายไปไหน
นี่หายอยู่บนปากเดมี่เนี่ยหนวดมังกรเนี่ย ไหนไหนเขาดูหนวดมังกรหน่อย มีอยู่หรือเปล่า
มีแล้ว
ไหนไหนนะ
เล่นหนูยัง
พี่ดีแลนกินนมหมดยัง ไหนเดมี่เดี๋ยวมี่ขอดูหน้าชิ ไหนไหนขอดูหนวดมังกรหน่อย มีอยู่หรือเปล่า
ไหนแล้ว
ไหน
ไม่มีแล้ว
ไหนมีดูจิ มันมีดึงออกไปแล้วเนอะ นี่เหรอ
ไม่มีแล้ว
ไหนมันมีหาก่อน
ไม่แล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่
อ๋อ เดมี่กินอะไรอยู่อะลูก ไหนมันมีขอดูหน่อยได้ไหมเดมี่อะไรอะคะ
มันไม่
ขอบคุณค่ะ
มา มีกิน
โอเคค่ะเดี๋ยวมันมีกิน
มามีแกะออก
ได้ค่ะแต่เดมี่กินอันนั้นแล้วเดี๋ยวมันมีกินอันนี้นะคะโอเคไหมคะ
มามีแกะออก
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวมามีจะแกะอันนี้แล้วมามีจะกินอันนี้
แกะออกมามีแกะออก
ให้มามีกินเลยใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคแล้วเดี๋ยวเรามา cheers กันใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอคะ โอเค
มามีแกะออก
มามีแกะออก
ใช่
ไหนแล้วอันนั้นมันไม่ใส่ตรงกลางยัง ไหนมันมีขอดูหนวดเดมี่หน่อย นี่เดมี่มีหนวดสีขาวๆตรงนี้ด้วยนี่ นี่ สีขาวๆเนี่ยหนวดสีขาว
หนวดอะไร
หนวดอันนี้เนี่ย
หนวดอะไร
ขาวเนี่ย มันเขาเรียกว่า หนวดมังกร นี่ เนี่ยเขาเรียกว่าหนวดมังกรสีขาวเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเดมี่มีหนวดเนี่ย โอ้โห ใช่ไหมคะ
โต๊ะเก้าอี้
ไหนดูสินี่ไงหมวดสีขาวๆนี่ไหนมามิขอดูสิ
เราขนไปเลย
งับ
มันไม่แกะออก
ไหนหนวดไหนดูหนวดมังกรมีแกะออกให้
โอเค ได้
อันนี้เหรอ นี่ไงหนวดมังกร
ก็ไม่ก็ยังไม่ต้องสั่งดีกว่าเขา
นี่ไงหนวดมังกรของเดมี่ หนวดมังกร
มันกินได้
กินไม่ได้แต่เนี่ยเดมี่ยังมีหนวดมังกรไหนมัน
คนกินได้
ใช่ไหนขอดูหนวดสีขาวสิเนี่ยหนวดมังกรเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเนี่ยเส้นขาวๆเนี่ยหนวดมังกรเนี่ย
ติดตามมาก่อนก็ได้
ไหนไปไหนแล้วอ้าวมันหายไปแล้ว
แล้วก็แจ้งเขาว่าจะรายงานมากหน่อย
นี่
หายไปไหน
นี่หายอยู่บนปากเดมี่เนี่ยหนวดมังกรเนี่ยสีขาวเนี่ย
หนวดมันก็น้อย
เดมี่มีหนวดมังกร
รอบนี้ดูเชี่ยวชาญมาก
สวยสวยมีหนวดมังกรสีขาว
ไม่เอาหนวด
ไม่เอาหนวดเหรอคะ อ๋อไม่เอาหนวดมังกรเหรอคะ